ขอเจริญพรและธรรมสวัสดี นักเรียนและคณะครูบาอาจารย์ทุกท่านสำหรับในวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนอนุบาลโกกพระประชาชนูทิศ ตำบลโกรกพระอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งในวันนี้ทางนิสิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครสวรรค์โดยสาขาสังคมศึกษาชั้นปีที่สี่ ได้มาสังเกต การสอนและทดลองการสอนในรายวิชาฝึกปฏิบัติวิชาชีพรองโรงเรียนสองซึ่งในวันนี้ การเรียนการสอนนั้นมีความเรียบร้อยมีความสมบูรณ์แล้วก็บริบูรณ์และโรงเรียนนั้นเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโดยมีท่านผู้อำนวยการสมนึกชูชีพผู้อำนวยการโรงเรียนนั้นเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์และมีครูวรรณาพุ่มโพทองซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำแล้วก็คอยแนะชี้แนะในการเรียนการสอนตามระดับสืบต่อไปในการเรียนการสอนในของโรงเรียนอนุบาลโกกพระจะเป็นอย่างไรขอเชิญทุกท่านได้ไปพบกับและสัมผัสบรรยากาศของโรงเรียนอนุบาลโกกพระประชานุทิศตามระดับสืบต่อไปครับ
ครับสำหรับในบริบทของนักเรียนในการเรียนการสอนนั้น นักเรียนจะเป็น คนที่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ และก็เกิดมีพระภิกษุสงฆ์มาสอน นักเรียนก็จะมีความตั้งใจมากขึ้น พร้อมทั้ง ยังให้พระภิกษุสงฆ์สอนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม
ครับก็ความรู้สึกที่ได้มาโรงเรียนอนุบาลโกกพระ นะครับ ก็เด็กๆก็น่ารักดี คุณครูก็ให้การต้อนรับที่ดีนะฮะซึ่งมีความรู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นกันเองมาก และไม่ต้องกังวลเรื่องการที่จะไม่ได้สอนหรือว่าสอนไม่ได้เลย
พระเมืองสวรรค์ งามเชิดชันทั่วถิ่นไทยรู้ เรายึดธรรมคำพุทธมันโปรดจงดู เรื่องเขาเราอยู่ในความสามัคคี
ค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ อืมดิฉันนางวรรณาพุ่มโพทองเป็นคุณครู ผู้สอนสาระสังคมสำหรับเด็กมัธยมหนึ่งถึงสามของโรงเรียนอนุบาลโกรกพระนะคะ ค่ะสำหรับ การที่พระอาจารย์ท่านได้มา ดู สังเกตการสอนนี้และ และได้มาฝึกประสบการณ์ในการสอนเด็กนักเรียนประมาณหนึ่งอาทิตย์ นะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์และ สังเกตหนึ่งอาทิตย์สอนหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะก็มีความรู้สึกว่าพระอาจารย์มีความมุ่งมั่นกันทั้งสามรูปเลยมีความมุ่งมั่นที่จะสอนเด็ก นะคะไม่ว่าทางด้านคุณธรรมจริยธรรมไม่ว่าทางด้านความรู้ไม่ว่าทางด้าน การเรียนการสอนพระอาจารย์มีความมุ่งมั่นและก็ สังเกตดูว่าท่านให้เด็กๆอย่างเต็มที่แล้วก็มีความเป็นกันเองกับเด็กๆเด็กๆอาจจะ รักที่จะเรียนกับพระอาจารย์มากกว่าเรียนกับครูด้วยซ้ำเพราะว่าครูจะดุครูจะใช้ไม้แต่พระอาจารย์ใช้จิตวิทยา พระอาจารย์ใช้เทคนิคในการสอนนะคะมีทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วก็มีแผนการเตรียมการสอนมาอย่างดีเลยเท่าเท่าที่ดูจากแผนจากแผนการเรียนรู้ที่พระอาจารย์นำมาให้สังเกตมาให้ ครูพี่เลี้ยงได้ตรวจทานก่อนที่จะทำการสอนก็เห็นว่าท่านทั้งสามเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็หวังว่าเด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนกับพระอาจารย์และก็หวังว่า พระอาจารย์จะได้นำประสบการณ์นี้ประสบการณ์นี้ไปใช้กับ ไปใช้ในการ เรียนรู้ได้การได้รับการเรียนรู้นี้ไปเพื่อฝึกประสบการณ์ในการสอนต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับสวัสดีครับนมัสการพระคุณเจ้านะครับผมนายสมนึกชูชีพผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโกกพระประชาชนูทิศนะครับ ส่วนในเรื่องของ นักศึกษาฝึกประสบการณ์ เราก็มีนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เนี่ยมาประจำทุกปี นะปีนี้เราโชคดีนะครับได้ มาได้ นักศึกษานะครับนิสิตจาก มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับได้ส่งครูพระ มามาสังเกตการสอน นะครับในความรู้สึกของของผมนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการ เรามองว่าโรงเรียนเราเนี่ย ค่อนข้างพร้อมในเรื่องของบุคลากร บุคลากรเราจะมีความรู้มีความสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีมีบุคลิกที่ดีนักศึกษามาสามารถเก็บประสบการณ์ตรงนี้ไปได้ อันที่สองก็คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน นะเพราะว่าเรามีครูตรงเอกนะครบชั้นนะครับก็สามารถที่จะให้คำแนะนำกับนักศึกษาฝึกประสบการณ์ได้ อันที่สามก็คือ อ การเก็บเด็กในการจัดการเรียนการสอนเพราะว่า ครูของผมเนี่ยนะค่อนข้างที่จะมีอายุมีประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ นะครับอันนี้คือส่วนที่สองก็คือ เด็กยุคนี้ นะจากที่สังเกตทั่วๆไปเนี่ยนะพฤติกรรมมันต่างกับรุ่นผมเป็นเด็ก นะเขาเก่งเรื่องของ ไอ ซี ที เพราะฉะนั้นเขาก็จะนะไม่ค่อยเรื่องคุณธรรมจะน้อย แต่ผมมาโชคดีที่นะจุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัยนี่ครับได้ได้ส่งครูพระมานะซึ่ง ถือว่า คนมีศีลเนาะแล้ว ก็จะทำให้เด็กมีคุณธรรมเห็นทุกวัน นะปกติเนี่ยเด็กเดินผ่านวัดก็จะยกมือไหว้แต่อันนี้เอาวัดเข้ามาอยู่ในโรงเรียนผมว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วทั้งทั้งสามรูปอันนี้ก็ก็จะเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับปฏิบัติดีเป็นแบบอย่างที่ดีนะสำรวมนะแล้วก็มีมารยาทโดยเฉพาะเรื่องของความรู้ในเรื่องของหลักพุทธศาสนานะท่านก็ให้ ชี้แนะได้ดีกว่าครูนะครับเพราะนั้นก็ต้องขอบคุณมหาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับที่ส่งนะนิสิตมา ฝึกประสบการณ์ที่ที่โรงเรียนอนุบาลโกกพระของเรา
ครับวันนี้เราได้พบกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้เราจะมาถามความรู้สึกของนักเรียนว่าวันนี้นักเรียนนั้นมีความรู้สึกไงที่พระอาจารย์ได้มาสอนในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเอกพลราศีชื่อเล่นชื่อดำครับความรู้สึกที่พระอาจารย์มาสอนก็พระอาจารย์สอนดีเข้าใจง่ายแล้วก็เด็กนักเรียนเชื่อฟังครับ
อ่านี่ก็ถือว่าเป็นความรู้สึกของนักเรียนนะครับที่จะทำให้การเรียนการสอนของพระอาจารย์นั้นนะครับมีความสุขและก็มีความประทับใจก็ขอขอบคุณนักเรียนชั้นม สาม ณโอกาสนี้นะครับขอคำว่าสวัสดีครับ
อนุบาลโกรกพระเมืองสวรรค์ จะสร้างสรรค์ให้ถิ่นไทยรู้ เรายึดมั่นจิตผูกพันกตัญญู จะเชิดชูให้โรงเรียนนี้เกียรติขจร จะเชิดชูให้โรงเรียนนี้เกียรติขจร